ช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศการเฝ้าบ้านนะคะ
รับออเดอร์ยันตี 3
ขออนุญาตนะคะ ขอมาดูน้องขนุนกับน้องมะขามหน่อยสิ เป็นยังไงน้องขนุนกับน้องมะขามฮัลโหลฮัลโหล เป็นหนุ่มแล้วครับเป็นหนุ่มแล้วครับผม นี่หนูนาชอบตัวนี้นะครับ
พาไปดูอะไรเนาะหนูนาไปดูอะไรไปดูกัน
นี่ครับตัวขาวๆนี่ครับ ตัวดำๆก็ซนครับ อุ้ยตาละห้อยจะลูกง่วงนอนเหรอ
อ๋อ
ฮะ ใครนี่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 ขนุนหรือมะขามนี่ฮะ
อันไหนขนุนอันไหนมะขาม
นี่เอาวันนี้ตาละห้อยง่วงนอนแน่ๆเลยปกติตาเขาไม่เป็นอย่างนี้ตาแดงด้วยง่วงนอน
เออ เขาก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี้
ง่วงนอนแต่ก็สนโตไวจังเลย สูงด้วยนะจะขายาวเหมือนนมเปรี้ยวแล้วเนี่ย
อ๋อโตเร็วนะโตเร็ว
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะตัวนี้ตัวผู้ ต้องขายาวแน่ๆเลย ดีครับง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอลูก
ง่วงนอนแล้ว
เอานี่ก็ซนอันนี้ก็ซนนายนใช่ นายนนะเนี่ยนายนเนี่ยคุณคิดอะไร
หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะนะ
กำลังซนนะครับง่วงนอนทั้งคู่นั่นแหละเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ง่วงนอนทั้งคู่เดี๋ยวก็จะได้นอนแล้ว
แต่ ง่วงนอนทั้งคู่เลยนี่ดูแล้วหน้าตาง่วงนอนพี่เปรี้ยวก็นอนเหมือนกันครับ
กินอิ่มแล้วนะกินอิ่มแล้ว
เอาอันนั้นมันที่วางข้าวนั่นน่ะ ฮะ
<laughs> ที่วางข้าวก็เอาขาขึ้นไปเหยียบเลย
อันที่วางข้าวนั่นน่ะ เอ
เดี๋ยวตั้วเองก็จะได้กินแล
ย เอ้ยง่วงนอ้นก็ไม่นอนเนาะง่วงนอนก็ไม่นอนเนาะง่วงนอน
ว
ง่วงนอนก็ไม่นอนง
ง่วงนอนก็ยังไม่นอน
่วงนอนก็ไม่นอน เท่าพี่นมเปรี้ยวตอนมาอยู่บ้านกกอกเลย
คนไหน คนไหนชื่อตัวไหนชื่ออะไรเนาะ
จังหวะ สลับไปสลับมาอยู่กับกระจำบ่ได้
ใช่ ขนุนกับมะขาม
เท่ากับนมเปรี้ยวตอนที่มาอยู่กกอกใหม่ๆเลยนะครับแต่พี่เปรี้ยววงโลกป้นป่องมากเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะแต่ ใหญ่แล้วนะคะนมเปรี้ยวเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่นมเปรี้ยวเป็นหนุ่มแล้วนะ
นี่ยังเป็น
พี่หนุ่มเป็นหนุ่มแล้วนะ
<laughs> อ๋อค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะทั้งสองตัวเลยนะคะ ค่ะ
อยู่ในกรง
เมเดก็เอาไปเลี้ยงเพิ่งเอามานะ
มีที่นอนด้วยโอ้โห มีบ้านหมาด้วยนะคะ
ดี เมเดก็ดีมากๆเลยนะคะมาเอาไปเลี้ยงทุกวันนะคะ
เหรอ
เมื่อตะกี้นี้เอามาส่งเมื่อตะกี้นี้เอง
เพิ่งเอามาส่งเหรอ
เพิ่งเอามาส่ง
โอ้กำลังโตเป็นเอากัดลงไปเอากัดลงไป
จะนอนแล้วนะคะจะนอนแล้วค่ะ
กัดลงไปเอาไปนอนซะไปนอนซะเร็ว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 ไปนอนเร็ว
อ้าวนอนนอนนอนได้แล้วได้เวลานอนแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ
คนละเบาะคนละเบาะคนละเบาะ
อ๋อน่ารักมากๆเลยนะคะ
กำลังโต กำลังงง
โตเร็วโตเร็วเลยนะ
กำลังงง
น่ารักนะคะนะคะเป็น
มีที่นอนน่ารักจังเลยนะมีเบาะ
นอนคนละเบาะนะคะที่นอนนะคะน่ารักมากเลยนะคะอ๋อนะคะน่ารักน่ารักค่ะกินอิ่มแล้วก็จะนอนแล้วนะคะตอนนี้ ค่ะ เห็นไหมคะตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงนะคะ อยู่ด้วยกันสองตัวค่ะ
มีหมาเฝ้าบ้านนะคะ
น่ารักน่ารักนะ
มีหมาเฝ้าบ้านอยู่ในบ้านไม่พอยังมีคนเฝ้าบ้านอยู่ข้างนอกอีกนะคะ
หมาเฝ้าบ้านนะคะ อ๋อสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรจะดีขนาดนี้บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ก็เรารักลุงพลป้าแตนกันเนาะเราก็มาเฝ้าบ้านให้ลุงพลป้าแตนกันนะคะส่วนหนึ่งก็ตามลุงพลป้าแตนไปข้างนอกนะคะ มาชมน้องเมย์ให้อาหารหมาน้อยขออนุญาตนะคะ เป็นอาหารเปียกเหรอ
ใช่ค่ะพี่หนูนา
สำหรับหมาเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆมันก็ สำหรับหมาพันธุ์เล็กแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้พันธุ์มันเป็นแค่ตัวเล็ก
แค่ตัวเล็กเฉยๆ
<laughs> หิวแล้วเออหิวแล้ว
เอาได้กิ่นแล้ว
แน ได้กลิ่นไวมาก
คนละถุงพอดีว้าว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 
นั่งลง นั่งลงโอเคแล้วนะ กิน
<laughs> โอ้ งำใหญ่เลย อือหือ
น้ำอยู่นู่น
มีขนุนนะครับ
น่าจะไม่อิ่ม เขากินทั้งวัน
นี่กินเก่งจะหมดแล้ว ขนุนจะหมดแล้วเอามาคามเล็กลูกเล็กเร็ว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 
ขนุนกินเก่ง กินไม่ทันขนุนขนุนก็แย่งตลอดเลย
โอเค เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ เขาจะพลังเยอะกว่า พอขนุนกินหมดแล้วขนุนก็จะไปแย่ง เอา โอ้โหเก่งมากเลย กินเก่งจังเลย <laughs> ใกล้จะหมดแล้ว คนเขามีสามสีเลยนะ สีดำสีน้ำตาลแล้วก็
ค่ะ
สีขาว
สีขาว หมดแล้วอยากจะไปแย่งน้องกิน
<laughs> น้องก็ใกล้จะหมดเหมือนกัน
ไง
น่านน่านน่านเอา
แย่งน้องกิน เรียกแล้วเรียกอีก อิ่มก็อิ่มเดี๋ยวไว้เอามาให้ใหม่
<laughs> แย่งจริงๆแย่งตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ กินไม่ทัน
เพราะว่าเขากินเร็วกว่า
คุ้ม
กินเร็วกว่าหน่อยนึงเพราะตัวผู้ เดี๋ยวได้กินอีกรอบนึงนะคะ
<laughs>
เก่งจังเลย เราได้เห็นน้องๆกินข้าวกันแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะน้องขนุนกับน้องมะขามค่ะ